ปกติแล้วในการต่อสู้กับศัตรูหรือว่าบอสต่างๆ ทางผู้พัฒนานะครับก็อาจจะดีไซน์ความโหดความยากของพวกมัน ให้มีความหลากหลาย เพื่อให้เรานะครับต้องพยายามฝ่าฟัน และต้องเอาชนะพวกมันไปให้ได้ ซึ่งศัตรูแต่ละตัวก็มีกลไกการรับมือที่แตกต่างกันออกไป แต่มันก็มีศัตรูบางตัวนะครับที่เราสามารถใช้ trick บางอย่าง ให้เรานะครับสามารถจัดการพวกมันได้อย่างง่ายดายแบบไม่กี่วินาทีเลยด้วยซ้ำ โดยในคลิปวิดีโอนี้พวกเรา G-Content ก็จะมานำเสนอ บอสจากเกมที่คุณสามารถเอาชนะพวกมันได้ในเวลาไม่กี่วินาที ซึ่งก่อนที่เราจะไปชมกันผมต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ เซเนียโอนาท็อปจากเกม Golden Eye ศูนย์ศูนย์เจ็ด Golden Eye ศูนย์ศูนย์เจ็ด เป็นเกมแนว First Person Shooter ที่ดัดแปลงมาจากภาพยนตร์สายลับสุดโด่งดังอย่าง ศูนย์ศูนย์เจ็ด ภาค Golden Eye ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า โดยผู้เล่นนะครับจะได้รับบทเป็นสายลับสุดเนี๊ยบอย่างเจมส์บอนด์ที่เขาได้รับภารกิจในการป้องกันดาวเทียมจากองค์กรก่อการร้าย ซึ่งภายในเกมนะครับผู้เล่นจะต้องทำการแทรกซึมไปยังพื้นที่ต่างๆ เพื่อทำภารกิจที่รับมอบหมายมาในแต่ละครั้งและหนึ่งในศัตรูตัวฉกาจที่เราจะต้องเจอก็คือตัวละครอย่างเซเนียโอนาท็อปนักฆ่าสาวที่เธอมาพร้อมกับอาวุธครบครัน ที่พร้อมจะฆ่าเราได้อย่างง่ายดาย มีทั้งปืนกลรวมถึง Rocket Launcher และมันมีอยู่ด่านหนึ่งที่ชื่อว่า Jungle ซึ่งเป็นด่านอยู่ในป่า สภาพแวดล้อมเต็มไปด้วยหมอกมองเห็นศัตรูยาก ซึ่งมันก็มีอยู่จุดหนึ่งที่ตัวละครเซเนียโอนาท็อปวิ่งมาดักหน้าเราเพื่อที่จะฆ่าเรา ซึ่งเราก็จะต้องทำการจัดการเธอเสียก่อน แต่ถึงอย่างนั้นนะครับภายในด่านนี้มันก็มีวิธีการจัดการเธอได้อย่างง่ายดาย โดยที่เราแทบไม่ต้องเปลืองแรงเลยครับ เพียงแค่เรานะครับพยายามเล็งปืนไปในจุดที่เธอกำลังจะวิ่งมา เล็งให้อยู่ตรงจุดช่วงหัวพอดี ซึ่งพอเธอวิ่งมาแล้วก็ทำการยิงได้เลยครับ โดยการทำแบบนี้มันจะทำให้เรานะครับทำ damage ต่อเซเนียได้สูงมาก และทำให้เธอตายภายในชุดเดียว เครสจากเกม Metroid Dread Metroid Dread เป็นเกมแนว Action Adventure สุดไซไฟจากทาง Nintendo เชื่อว่าซีรีส์ Metroid เนี่ย หลายๆ คนก็น่าจะรู้จักกันดี ถึงแม้ว่าตัวเกมภาคนี้จะเป็นเกมแนว Side Scroller เหมือนเดิม แต่ว่าตัวเกม Metroid Dread นะครับมันมอบอิสระในการสำรวจให้แก่ผู้เล่นมากขึ้น ซึ่งเราเนี่ยครับสามารถออกไปสำรวจไปยังพื้นที่ต่างๆ เพื่อเก็บรวบรวมไอเทม และในบางครั้งนะครับการสำรวจมันก็มีส่วนช่วยทำให้ผู้เล่นนะครับพบเจอกับไอเทมที่สามารถเอาชนะศัตรูสุดโหดภายในเวลาไม่กี่วินาทีด้วย ซึ่งศัตรูที่ผมพูดถึงนะครับก็คือศัตรูอย่างเครส บอสไคจูขนาดยักษ์ที่มีความสามารถสุดอันตรายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการยิงเมือก ลูกไฟ หนามกรด กรงเล็บแบบมุมแมลง รวมถึงมันยังปล่อยลูกน้องมาช่วยสู้ได้อีกด้วย แต่ว่าตัวละครนี้นะครับมันกลับมีจุดอ่อนจุดเล็กๆ ที่เรานะครับสามารถจัดการมันได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที โดยเรานะครับจะต้องทำการมุดเข้าไปในจุดซ้ายล่าง มุดเข้าไปในท่อเพื่อพุ่งเข้าไปในสะดือศัตรูและทำ damage จากภายใน และถ้าหากว่าบอสตัวนี้โดนระเบิดจากภายใน ตัวมันนะครับก็จะตายทันที Ceaseless Discharge จากเกม Dark Souls Dark Souls เป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี สำหรับเหล่าเกมเมอร์ที่ผู้ที่เสพติดความตายบ่อยๆ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้จักเกมนี้เป็นอย่างดี กับชื่อเสียงเรื่องความยากโหดหินไม่ปราณีผู้เล่น ซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องรู้กลไกจับจังหวะการต่อสู้กับศัตรู ค่อยๆเรียนรู้การบล็อกการหลบ เพื่อผ่านบอสตัวนั้นไปให้ได้ทีละตัวทีละตัวไป ซึ่งคุณอาจจะต้องตายจนเบื่อเลย แต่ว่าภายในเกม Dark Souls ภาคแรกนะครับมันมีบอสตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Ceaseless Discharge ซึ่งความยากของเจ้าตัวนี้นะครับไม่ใช่แค่ความสามารถติดตัวของมันอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของดีไซน์ตัวเกมที่ตัวเกมเนี่ยออกแบบบอสตัวนี้ให้ใหญ่เกินไป ใหญ่เกินกล้องของเกมจับทำให้เราต่อสู้กับมันได้ยากขึ้น บวกกับ hitbox ที่ไม่แน่นอน แต่ถ้าหากว่าคุณเบื่อที่จะสู้กับ monster ตัวนี้แล้วแล้วก็ มันก็จะมีทางเลือกที่คุณสามารถจัดการบอสตัวนี้ได้ในเวลาไม่กี่วินาที เพียงแค่ผู้เล่นนะครับต้องเข้าไปค้นศพของน้องสาวของบอสตัวนี้ ซึ่งมันจะทำให้ตัวบอสนะครับโกรธจนเลือดขึ้นหน้า จากนั้นให้เราวิ่งไปที่หน้าประตูทางเข้า หลังจากที่หลบอยู่สักพักตัวบอสนะครับมันก็จะทนไม่ไหว ตัดสินใจกระโดดมาหาเรา แต่ว่าตรงทางเข้านะครับมันเป็นหุบเหว และศัตรูตัวนี้เนี่ยก็จะตกเหว ตกไปในกองไฟตายอนาถทำให้เราจัดการมันได้ง่ายมาก เซบาสเตียโน ดีเลเวโลจากเกม Just Cause สาม Just Cause สาม เป็นเกมแนว Action Open World จากทาง Avalanche Studio ซึ่งผู้เล่นนะครับจะได้รับบทเป็นริโก้ โรดิเกรส เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ที่กลับมายังบ้านเกิดของเขาเพื่อปลดปล่อยประชาชน จากจอมเผด็จการอย่างเซบาสเตียโน ดีเลเวโล ซึ่งเรานะครับจะได้ออกผจญภัยบนดินแดนบ้านเกิดของเรา ปลดปล่อยผู้คนจากการปกครองอันเผด็จการทำลายแผนชั่ว แล้วเข้ายึดศูนย์บัญชาการตามเมืองต่างๆ ซึ่งเกม Just Cause เราก็จะรู้กันถึงเรื่องของความระเบิดภูเขาเผากระท่อม ซึ่งในจังหวะที่เราจะต้องต่อสู้กับบอสตัวสุดท้าย ตัวเซบาสเตียโน ดีเลเวโลเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธครบครัน แถมคอปเตอร์นะครับยังมี barrier ที่เราสามารถโจมตีเขาได้ damage เพียงน้อยนิดเท่านั้น โดยการจะสู้เราจะต้องรอให้ barrier ลดลงก่อน ถึงจะสามารถทำ damage ได้ แต่ว่าตัวเกมนี่นะครับมันก็มี trick เล็กๆน้อยๆ เพียงแค่เรานะครับใช้ grappling hook ยิงใส่เฮลิคอปเตอร์ของเขาให้ติดกับพื้นดิน มันจะทำให้เฮลิคอปเตอร์ของบอสตัวนี้นะครับสูญเสียการควบคุม และดิ่งลงสู่พระสุธา บอสตัวนี้ก็จะตายอย่างง่ายดาย โดยที่เราไม่เสียกระสุนเลยสักนัด เคปก้าจากเกม Final Fantasy หก Final Fantasy หก เป็นเกมแนว อาร์ พี จี สุดคลาสสิกจากทาง Square ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าซีรีส์ Final Fantasy เนี่ยอยู่คู่กับวงการเกมมาอย่างยาวนาน โดยตัวเกมภาคนี้จะบอกเล่าถึงอาณาจักรเกสทาเลีย ที่ปกครองโดยจักรพรรดิผู้โหดเหี้ยมในชื่อเดียวกัน เขาได้ค้นพบพลังเวทมนต์ที่ถูกผนึกไว้ในรูปแบบของผลึกอสูร มันเลยทำให้เขานะครับมีพลังอำนาจ และเขาก็ขยายอาณาจักรด้วยการล่าอาณานิคมต่างๆ และพวกเรานะครับก็จะเป็นกลุ่มต่อต้าน ที่เรานะครับจะต้องออกสำรวจรวบรวมสมาชิกผู้หยุดยั้งเกสทาเลีย โดยเกม Final Fantasy หก นะครับเป็นเกมที่ได้รับเสียงชื่นชมจากเหล่าเกมเมอร์มากมาย ทั้งในด้านเนื้อเรื่อง เพลงระบบเกม ถือว่าเป็นเกมขึ้นหิ้งเกมหนึ่งเลย และภายในเกมนี้นะครับก็มีบอสตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเคปกาซึ่งเขานะครับเป็นนายพลผู้บ้าคลั่งที่แปลงตัวเองเป็นเทพเจ้า ก่ออาชญากรรมฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ความโหดเหี้ยมของเขานะครับเป็นที่น่าจดจำมากๆ ซึ่งตัวเขานะครับมีท่าการโจมตีที่ร้ายแรงที่สุดของเขาก็คือ The Fallen One ที่มันนะครับสามารถลดเลือดพลังชีวิตของตัวละครเราให้เหลือเพียงแค่หนึ่ง เอช พี แต่ถึงแม้ว่าตัวละครเคปก้าจะสามารถโจมตีเราด้วยพลังที่รุนแรงได้ แต่เขานะครับกลับมีพลังชีวิตที่น้อยนิดมากๆ เพียงแค่การโจมตีของเราเพียงแค่ แปด ครั้ง มันก็สามารถเอาเขาลงได้แล้ว ซึ่งภายในเกมนะครับมันจะมีไอเทมหนึ่งที่ชื่อว่า X-Flight ที่มันจะทำให้ตัวละครโจมตี สี่ ครั้งติดต่อกัน และถ้าหากว่าเราใส่ไอเทม X-Flight สอง ชิ้น เราก็จะสามารถโจมตีได้ แปด ครั้งศัตรูตายทันที เท่ากับว่าตัวเคปก้าเนี่ยจะสามารถฆ่าตายภายในการโจมตีเพียงแค่ครั้งแรกเลยด้วยซ้ำ Bloater จากเกม The Last of Us The Last of Us เป็นเกมแนว Action Adventure จากทาง Naughty Dog ที่ผู้เล่นนะครับจะได้รับบทเป็นโจเอล คนลักลอบส่งสินค้า ที่ได้รับหน้าที่ถูกไหว้วานให้ไปส่งเด็กสาวอย่างเอลลี่ ในดินแดนที่เต็มไปด้วยซอมบี้เชื้อรา ซึ่งระหว่างทางเราจะต้องเจอกับอุปสรรคมากมายทั้งคนทั้งซอมบี้ และภายในเกมนี้เนี่ยครับก็มีบอสตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Bloater ซึ่งมันจะเป็นซอมบี้ตัวอ้วนที่มีความอึดถึกทนเนื่องจากการติดเชื้อมาเป็นเวลานาน เห็ดบนร่างกายมันจะเหมือนชุดเกราะ แถมมันยังสามารถพ่นพิษใส่เราได้อีกด้วย ซึ่งทุกครั้งที่เราเจอมัน เราจะต้องทำการประเคนอาวุธทุกอย่างเพื่อจัดการมัน แต่รู้หรือไม่ครับว่ามันมีอยู่ฉากหนึ่งเนี่ยที่ต่อให้คุณเจอเจ้า Bloater นี้ คุณก็สามารถจัดการมันได้ในเวลาไม่กี่วินาที ซึ่งภายในเกมนี้มันจะมีอยู่ซีนหนึ่งนะครับที่เราจะได้บังคับเอลลี่ และจะต้องปกป้องโจเอลจากฝูงซอมบี้มากมาย ซึ่งมันมีจังหวะหนึ่งนะครับที่เจ้า Bloater ปรากฏออกมาบนที่สูง และมันก็จะกระโดดมาหาเรา แต่จังหวะที่มันกำลังลอยตัวมาสู่พื้น ให้เรานะครับหยิบปืนยิงไปที่ขาของมันให้ขามันขาด ตัวเจ้า Bloater นี้ก็จะตายทันที เป็นการฆ่าเจ้า Bloater ด้วยวิธีการแบบประหยัดกระสุนมากๆ ทาทาลัสจากเกม Halo สอง Halo เป็นเกมแนว First Person Shooter จากทาง Xbox กับตัวละครสุดแกร่งอย่าง Master Chief ที่จะได้ต่อสู้กับเหล่าเอเลี่ยนมากมาย โดยตัว gameplay ก็จะเน้นไปกับการเดินทางยิงแหลก โดยเราจะสามารถเลือกจับอาวุธ หรือยานพาหนะมาใช้ต่อสู้กับศัตรูได้อย่างอิสระ แต่ภายในเกมนี้นะครับมันก็มีศัตรูสุดน่าปวดหัวตัวหนึ่งที่ชื่อว่าทาทารัส ผู้นำแห่ง Covenant ซึ่งความยากของการต่อสู้กับศัตรูตัวนี้ ก็คือตัว barrier ของมันที่เรานะครับจะต้องโจมตีเพื่อปิดการใช้งานของ barrier แถมตัว barrier มันก็จะเกิดมาใหม่ได้เรื่อยๆ ซึ่งกว่าเราจะฆ่ามันตายนะครับใช้เวลานานมากๆ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีผู้เล่นบางคนนะครับที่ค้นพบวิธีการต่อสู้กับทาทารัสได้แบบสบายๆ โดยวิธีการก็คือมันจะมีช่วงหนึ่งนะครับที่เพื่อนของเราทำการเปิดประตูรังของทาทารัส ซึ่งผู้เล่นนะครับจะต้องทำการขี่ยานเข้าไปข้างใน และพยายามบินเข้าไปเพื่อหาจุดบั๊กพอเมื่อจอดยานเสร็จเวลาต่อสู้นะครับเจ้ายานตัวนี้ก็ยังคงติดอยู่ในสนามการต่อสู้ เรานะครับสามารถขึ้นยานตัวนี้ และเข้าไปยิงตัวทาทารัสได้อย่างฟรีๆ แถมมันยังไม่สามารถโจมตีเราได้ด้วย นาวานปิรันย่าจากเกม Yoshi Island Yoshi Island เป็นเกมแนว platformer จักรวาลเดียวกับทางซูเปอร์มาริโอเกมชูโรงจากค่าย Nintendo ซึ่งผู้เล่นจะได้รับบทเป็นเจ้าไดโนเสาร์โยชิ สีเขียวที่ต้องออกตามหาลุยจิ เดินทางไปพร้อมกับเบบี้มาริโอซึ่งแต่ละด่านเราจะต้องเจอกับบอสต่างๆ มากมาย และมันมีบอสตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่านาวานปิรันย่า มันคือดอกไม้กินคนที่ถูกขยายร่าง ซึ่งประเด็นความยากก็คือว่าจุดอ่อนของเจ้านาวานปิรันย่านะครับมันอยู่ใต้ล่าง ซึ่งเราจะต้องทำการยิงเด้งชิ่งกำแพงเพื่อให้ไปโดน ซึ่งกว่าจะฆ่ามันได้นะครับใช้เวลานานมากๆ รวมถึงเจ้านาวานปิรันย่านะครับก็สามารถปล่อยหนามใส่เราได้พุ่งชนเราได้ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังสามารถจัดการเจ้านาวานปิรันย่าภายในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว เพียงแค่คุณนะครับทำการยิงไข่ใส่เจ้าบอสตัวนี้ ก่อนที่มันจะขยายร่างในช่วงต้นเกม ซึ่งมันจะทำให้เจ้านาวานปิรันย่านะครับตายทันที เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่ต้องเจอกับการต่อสู้อันแสนน่ารำคาญอีกต่อไป General Ram จากเกม Gears of War Gears of War เป็นเกมแนว Third Person Shooter เดินหน้ายิงแหลกจากทางจากทางเครื่อง Xbox ที่เรานะครับจะได้รับบทเป็นพลทหารสุดแกร่ง ในการปกป้องมนุษยชาติจากเหล่าเอเลี่ยนสุดโหด ซึ่งภายในเกมนี้ก็จะมีศัตรูอย่าง General Ram ตัวละครฝั่งศัตรูที่เราจะได้เจอเขาตั้งแต่ช่วงต้นๆของเกมเลย ซึ่งเขานะครับจะออกมาแสดงความต่างชั้นของพลังให้เราได้หวาดกลัวตั้งแต่ต้นๆ และเราก็จะได้ต่อสู้กับเขาจริงๆในช่วงท้ายของเกม ซึ่งตัวละครรามก็มีอาวุธสุดโหดที่สามารถจัดการเราได้ ซึ่งการต่อสู้กับเขาเราจะต้องระวังเป็นพิเศษ พลาดครั้งเดียวอาจจะหมายถึงชีวิตได้เลย เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าคุณนะครับใช้กำแพงทางด้านขวาบนของเกม เป็นที่กำบัง ตัวละครรามจะมีความอ่อนลงไปเยอะ เพราะว่าจุดนั้นนะครับมันจะเป็นบั๊กที่ทำให้รามไม่สามารถโจมตีเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ มันจะต้องทำการเดินมาหาเราก่อน รวมถึงตัวละครมันก็จะบั๊กๆแทบจะตีเราไม่โดนเลย ซึ่งคุณนะครับก็สามารถยิงมันฟรี และเอาชนะบอสตัวนี้ได้อย่างง่ายดาย Incubus จากเกม Silent Hill Silent Hill เป็นเกมแนว Survival Horror พัฒนาโดยทีม Silent ตัวเกมจะบอกเล่าเรื่องราวของแฮร์รี่เมสัน ชายคนหนึ่งที่ออกเดินทางตามหาลูกสาวของเขาที่หายตัวไปในเมือง Silent Hill เมืองร้างที่ถูกปกคลุมโดยหมอกหนา โดยระหว่างการเดินทางเขาก็จะได้พบเจอกับเรื่องราวสุดสยองมากมาย ซึ่งภายในเกมนี้ผู้เล่นจะได้พบเจอกับเหล่าศัตรูสุดสยองมากหน้าหลายตา ผู้เล่นจะสามารถเลือกหนีเพื่อประหยัดทรัพยากร หรือสู้ด้วยทรัพยากรที่มีอยู่จำกัด และเอาทรัพยากรที่เหลือไปใช้สู้กับบอสต่างๆ และภายในเกมนี้ก็มีบอสตัวสุดท้ายอย่าง Incubator หรือ Incubus ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างต่อสู้ลำบากมากๆ เพราะเนื่องจากที่ตัวบอสตัวนี้มีการโจมตีที่รุนแรง โดนทีเดียวเลือดเกือบหมดหลอด การต่อสู้กับบอสตัวนี้นะครับ คุณจะต้องทำการหลบการโจมตีให้ได้ และสาดกระสุนทุกเม็ดใส่ให้โดน แต่ที่น่าตลกก็คือเราเนี่ยครับสามารถจัดการบอสตัวนี้โดยที่เราไม่เสียกระสุนสักนัดเลยก็ได้ครับ เพียงแค่ก่อนเข้าห้องบอส คุณจะต้องไม่มีกระสุนติดตัวเลยแม้แต่นัดเดียว ห้ามมีเลยนะครับ แล้วพอก้าวเข้าห้องบอสไป ให้คุณนะครับทำการยิงปืนที่ไม่มีกระสุนโชว์ บวกกับการหลบท่าบอสอีก สองสาม ที เพียงเท่านี้ตัวบอสก็จะตายไปเลย ทำให้คุณสามารถเอาชนะบอสตัวนี้ได้แบบ easy ก็จบแล้วครับกับเกมทั้งหมดที่พูดไปสำหรับบางเกมทางผู้พัฒนาก็จงใจดีไซน์ การสังหารบอสแบบ one shot kill เพื่อสร้างสีสัน และเพื่อให้เป็นที่พูดถึงเป็น trick เล็กๆน้อยๆ ให้ community ไปพูดต่อกัน แต่สำหรับบางเกมมันก็อาจจะเป็น bug ที่ทางผู้พัฒนาไม่ได้คาดคิด ซึ่งก็ซวยไป แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะได้อรรถรสในการเล่นเกม กับสิ่งที่ทางผู้พัฒนาต้องการจะนำเสนอเต็มๆ เราเองก็สามารถเลือกที่จะหลีกเลี่ยงในการใช้ trick พวกนี้ได้เช่นกัน ก็โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปนี้ก่อนดีกว่า ซึ่งถ้าหากว่าใครชอบใจนะครับ ผมก็ต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้ววันนี้ก็ผมบาส G-Content ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ